สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทางทีมงานผู้จัดนะคะ วันนี้ก็ได้รับรางวัลแม่ดีเด่นนะคะ ซึ่ง <laughs> จริงๆแล้วคือปฏิเสธการร่วมงานคือหลายปีมากแล้ว แต่ปีนี้ พยายามว่าคิดว่าตัวเองอะ แก่งแล้วที่มางานแบบนี้ แต่พอมาเห็นบรรยากาศก็คือ คิดถึงลูกเพราะว่า ลูกอยู่ต่างประเทศ
แล้วรู้สึกยังไงฮะ ความ ลูกเราเอาเต็มที่เลยครับ
ค่ะก็จริงๆก็ไม่รู้ว่าการเป็นแม่ดีเด่นแม่ที่ดีเป็นแบบไหนนะคะ เพราะว่า คำว่าดีแต่ละบ้านไม่เท่ากัน แต่ว่า รู้แค่ว่าเราเลี้ยงลูกให้ได้ดีที่สุดในแบบของเรา ก็คิดว่าแต่ละครอบครัวก็น่าจะเป็นเหมือนกันว่า ดีที่สุดของแต่ละครอบครัวค่ะ ทุกคนก็คิดอยู่ว่า อันนั้นคือดีของแต่ละครอบครัวแล้ว แต่ผลสัมฤทธิ์หรือผลที่เราจะได้ก็คือ ลูกค่ะ เราก็ไปดูกันที่ตัวลูกเองนะคะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากไปกว่านี้แล้ว รู้สึกว่า
ฝากถึงลูกเลย
ค่ะก็ <laughs> ถ้าลูกได้เห็นคลิปนี้ก็อยากจะบอกว่าคิดถึงมากๆค่ะ อยากให้ลูกมาร่วมงานด้วยกันค่ะ